สวัสดีครับผมบนิกามารีวิวนะครับการใช้งานพร้อมฟังเสียงพิณนะครับ ก่อนจะส่งคุณพ่อสนั่นวารินนะครับ อุบลราชธานีนะครับ ในราคา สามพันแปดร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นพิณ ไม้ตัวเดียวนะครับบตข้อนะครับไม้ประดูแดงนะครับ หนึ่งโทน หนึ่ง volume นะครับมีสวิตช์ตัดคอยเดี๋ยวในสองเสียงนะครับ หนึ่ง humbucking ไม้นาเฟียก็เป็นพยุงดำนะครับ เฟสกับสปาให้เงางามเลยนะครับ หัวพญานาคแกะมือครับสี่สายนะครับ มีเหล็กขันข้อนะครับ ประมาณนี้เฮสีหน้าดำแดงนะครับ ด้านหลังก็ ประมาณนี้นะครับเป็นพิณตัวเดียวนะครับบตข้อไม้ท่อนเดียวเลยครับ สามพันแปดร้อย บาทครับมาฟังเสียงเบิ้งครับ เสียงแรกนะครับ อ่าเป็นเสียงแรกนะครับ มีตัดค่อยนะครับอ่าสวิตช์หน่อยขึ้นนะครับ อ่าเสียงที่บางลงนะครับจะใสขึ้นครับ ประมาณนี้นะครับเสียงห้ามเสียงจีก็ประมาณนี้อันนี้เป็นเสียงสดนะครับเสียบกับตัวครับครับผมเดี๋ยวจะส่งให้มอนี่ครับ